สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมใน YouTube ของช่างเอกโครงเหล็กนะครับ อันนี้นะครับหลังคาเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเทพื้นนะครับนี่นะครับเหลือเทพื้นกันสาดนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับมุงได้สวยมากดูนะครับ กับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ อันนี้เป็นหลังคาเป็นโกดัง เป็นร้านยางของเฮียต้อมนะครับต่อเจริญการยางนะครับยางใหม่ป้ายแดงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะเอายางใหม่จะใช้ยางใหม่ป้ายแดงครับ เข้าไปดูนะครับ ต่อเจริญการยางนะครับ ใน Google นะครับ ใน YouTube นะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากสวยด้วยนะครับ มาตรฐานนะครับ กับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะทำโกดังสร้างโกดังนะครับ ติดต่อมานะครับ ที่ช่างเอกโครงเหล็กนะครับ ที่เบอร์นะครับ 085 นะครับ 700 นะครับ 5433 นะครับ รับตั้งแต่รากฐานนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับ นะครับ นี่นะครับกำลังเทพื้นนะครับ วันนี้เทพื้นนะครับ นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 085 นะครับ 700 นะครับ 5433 ครับ ทำงานทั่วประเทศนะครับ พร้อมจบราคานะครับ ลองเข้าไปชมเข้าไปติชมนะครับพิมพ์ว่าช่างเอกโครงเหล็กนะครับใน YouTube นะครับ จะเจอผลงานนะครับ นี่สวัสดีครับ